เทวา
เทวา
กัญญา
กัญญา เอ้าเสื้อเหลืองซื้อยัง
ปีเตอร์
โอ้คือพระเอกได้ สบายดีกับบรรยากาศตอนตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะ อันนี้จะให้ทุกคนมาเบิ่งอะนะบรรยากาศยามเช้าที่ว่าเยาวชนหรือว่าสาวหนุ่ม เข้ามาเตะบานเล่นกีฬาสร้างสรรค์ในตอนเช้าเนาะ อันนี้มาเวียกพอดีเห็นเขามาเตะนี่เห็นบรรยากาศมันพอดีเจาะ เอามามา โอเค หนึ่งสองสามเอาเลย บอกบอกให้เช็คเสียหายกล้องกันยังอ่า อันนี้จะแบ่งเป็นทีมแม่นบ่ อ่านมาทีม
ประมาณห้าหก
ห้าหกทีมพุ่น อ่าอันนี้จะเป็นบรรยากาศอ่ะนะ เดินโรงเรียนเนาะตรงพักโรงเรียน ย้อนสาเหตุก็เพราะโควิดนั่นแหละ จะให้มาเบิ่งคาเซีย เดิน เดินมันก็จะมีแต่ขี้งัวขี้ควายนี่อันนี้ก็จะแม่นกองเชียร์เนาะ มาอันนี้มันคาเซียแม่นบ่
โดย
เอาคาเซียวานเนาะ ปาโทแผ่นตา สิเข้าอยู่บ่นี่นะลองลองเตะมาดู บ่เข้า อันนี้มัน อุบ่าวคาเลาะ <laughs> บ่าวน้อยคาเลาะอันนี้โรงเรียนรำกูดอ๋อ
อืม
อยากกล้องได้แม่ เออตะเตอ
แม่ฮามัน
โอจันมีช่วงช่วงดีดัก
ตัวโม่
อันนี้มันทางหน้าซื้ออันนาซื้ออันนากวนอินได้นี่นะ อันนี้ได้ซื้ออย่างเสือเรืองนี่นะ
ปีเตอร์
ปีเตอร์ทางล่างข้างนี่ อายเนาะเขายังอายอยู่ เขาน่าจะเศร้าแล้วนะนะยังสิเตะต่ออีกเหรอ
จกสลาก
จกสลากอีกคุณหน่อยป้ามีการจกสลากอีกเสียดายเนาะมีเวียกหน่อยหนึ่งเนาะคันบ่มีเวียกสิถ่ายทำให้เบิ่งไอ้เป็นเยาวชนเข้ามาเตะโอ้ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
<laughs> อาเดลเลียดแถวอ่ะ ป้าคาเซียกองเซียเพิ่นน่ะบ่ธรรมดาอันนี้ก็กำลังสิเตะบานเขาต้องได้จกสลากก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะอยู่บ้านซำขอนเมืองล่องสานแขวงไซสมบูรณ์ทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะถ้าว่าใครได้ติดตามคลิปที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าเพิ่นจะได้เฮ็ดกิจกรรมมีการสร้างสร้างกิจกรรมตลอดเนาะอยู่เด้อโรงเรียนเฮานะเป็นจังไดฝ่ายใดชนะนะฝ่ายใดชนะอันนี้ชนะชนะเลยได้หยัง
ได้คัน
ได้คันเอามีคันอีกสมอโอ้
ได้แสนหนึ่ง
ที่หนึ่งได้แสนหนึ่งที่สองได้ชนะ
มีสองแสน
ที่สองได้ที่สองที่สองได้สองแสนสันละเตะเอาที่สองเอาสนะ
สบายดี
อ่าเตะบานแล้วเหรอวะ
ยัง
ยังโอ้ยังสิได้เตะต่ออีกแม่นบ่
หาก็เริ่มต้น
หากก็เริ่มต้นเตะได้จักทีมแล้ว
ยังไม่ได้เตะ
ยังไม่ได้เตะเอาเมื่อกี้คือว่าเห็นเตะแล้ว
ลิน
โอ้อันนั้นมันการซ้อมซื่อๆเนาะเอาแนะนำชื่อตัวเองได้แต่ละคนหั่นนะอันนี้เอาเริ่มเริ่มแต่นี้ไปเลยเนาะชื่ออย่างนี้นะฟิโนอาร์ตึง
เทวา
เทวา
กัญญา
กัญญาเอาเสื้อเหลืองซื้อยัง
ปีเตอร์
โอ้คือพระเอกได้โอมเอาโอมเนาะโอ้มีแต่คนอันนะหน้าตาดีหมดนี่นะอันนี้ดิ
เกาหลี
ฮะซื้อเกาหลีถ่ายรูปดักอ้ำโอ้ยถ่ายรูปเสร็จดับโปรไฟล์อ้ำ
น่าก่อนสถานะ
เอาไว้อเล็กอาส่วนห้อมดักดักคลิปอีกเกอร์ดักไว้เออซื้ออย่างอันนี้นะแนะนำตัวเองก่อน
อเล็กเดอร์
ซื้ออเล็กเนาะเออ
อเล็กเดอร์
จักน้อยอีกดนบ่สิได้เตะนี่นะ
โดน
ยังดนอยู่สิบเอ็ดโมงพุ่น
เก้าโมง
ถ้าเบิ่งจักน้อยถ้าว่าอันมีเวลาเนาะจะมาถ่ายทำให้เบิ่งเนาะอันน่ะทักอันน่ะบ๊ายบายกล้องเนี่ยไป
บายบาย
บ๊ายบายเนาะอ่าอีกอันนี้คาเซียเนาะเอาคลิปนี้จะได้จบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนแวะมาถ่ายเห็นเด็กน้อยเขาหน้าหักดีนะแต่เช้าเช้ามาเตะบานอันนี้มาเวียกเนาะเจ๊มาเนาะแต่เช้า